ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กันมันอยู่ที่เกมชื่ออะไรครับพี่ครับ
เกม SlendyTubbies ภาค 2 นะครับผมกับด่าน
ใช่แล้วครับผม
รู้สึกว่าจะเป็นด่านอะไรครับน้องครับ
จากเขาวงกตครับ
เย้ครับผม
ไม่รู้ <laughs> ชื่อภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกครับ
<laughs> รู้ไม่รู้จักชื่อภาษาอังกฤษ
แต่ลองเล่นมาแล้วรอบสองรอบครับเป็นเขาวงกตนะครับ
แต่ว่ากระ
ภารกิจ เออ
อะไรครับตะกี้นี้มันคืออะไรครับอธิบายครับอธิบายด่วนเลยครับเสียงกรี๊ดมาจากไหนครับ
เกิดอะไรขึ้น อะไรขึ้น อะทำไมของผมไม่มีเสียงอ่ะ
น้องลองเดินเข้าไปครับแล้วน้องจะบรรลุเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยบรรลุไม่อยากบรรลุ
จริงๆฮะพี่ไม่ได้โกหกครับเจอจังๆเลยตะกี้โอ้โหกำลังจะเข้าไป
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> เจอแล้วใช่ไหม เจอแล้ว
เฮ้ยภาพหลอนนะเหมือนภาคหนึ่งเด้เลย
ชัดเลย โอ้ยมีภาพหลอนด้วยโอ้ทั้งภาพทั้งเสียงมากันครบนะฮะด่านนี้มากันครบ อุ้ยไม่กล้าเดิน
ไม่ คือแบบผมไม่อยากจะเล่นเลยล่ะครับ
ผมไม่
เปลี่ยนด่านได้ไหม
ไม่ทันแล้วครับรู้สึกว่ามีคนก็ขอมาให้เราเล่นด่านนี้นะครับเราก็ต้องเล่นด่านนี้ตามยถากรรมนะครับผม something like that เขาคือใครเอ่ย บ๊อบบี้เอ้ยบูบี้บูบี้นายบูบี้
ไม่รู้ครับ
โอ้ยเฮ้ย
วันนี้ผมพวกเราเล่นแบบ multiplayer นะแบบสร้างห้องเล่นเอง
เฮ้ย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  เสียงอะไรอีกแล้วครับ
เรามาดูกันนะครับว่าด่านนี้จะให้เราทำอะไรนะครับแล้วจะมีพลังงานหรือเปล่านะครับ
ไปดูกันเลยครับ
เลยดีกว่าครับ
ไปครับเชิญครับ
พี่ครับ ในฐานะที่พี่เป็นพี่ผมนะครับพี่นำหน่อยครับ
พี่ต้องเสียสละใช่ไหมเนี่ยต้องโอ๊ยทำไมมันเป็นแบบเขาวงกตแบบเนี้ยคือ
ใช่ครับ
มันจะยิ่งเสียวมากเลยนะคือเราจะไม่รู้ว่ามันจะ
เอ้ยจะไป
โผล่มาทางไหน
ซ้ายหรือขวาก่อนดีครับ
เดี๋ยวนะขวาร้ายซ้ายดีพี่ไปทางซ้าย มีการเทียบไปแล้ว
ทางซ้าย
โอ้พระเจ้าทางตันครับผม
ผมไม่พี่นำ
<laughs> เราไปทางขวาครับ
เออขวาร้ายซ้ายดีจริงๆครับ
เห็นอ่ะเอ้ยไปได้ไหม
ไปครับนำครับนำ
อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อนมาโอเคครับตามมาเลยครับอย่า
อ่า เรามีอุ้ยชิบหาย
แยกกันฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไรครับ
เมื่อกี้ภาพหลอนขึ้นพระเจ้า
ภาพหลอนโอ้ไม่
นะครับตอนนี้เราก็มีกล้องอยู่หนึ่งกล้องนะกล้องคู่ใจนะครับ
โอ้ย
ที่จะร่วมเดินทางไปกับเรานะครับ เป็นกล้องอะไรวะ อ๋อ อะไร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 พี่อะไร
เสียงเฮ้ยเสียงเร็วเร็วเสียงอะไรเฮ้ยเสียงอะไรครับ
ฮะ
เฮ้ย เสียงอะไรมัน
อ่าฮะ
เสียงไอ้หน้า จอพังโอ้ยเสียงอะไรมันอยู่
เฮ้ย
เสียงอะไร
อะไรพี่อะไรพี่อะไรมีอะไร
น้องลองเดินเข้าไปดูข้างหน้ารู้สึกว่าจะเจอเสียงอะไรก็ไม่รู้อะตะกี้พี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เอาแก
ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราถอยก่อนเฮ้ยตัวอะไรเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวอะไรเปล่า ทำไมเสียงมันเดินเข้าไปปุ๊บมีเสียงเลยอะน้องครับน้องน้องเข้าไปดูก็ได้ พี่พูดจริงๆเฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรนะ มันเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้น้องตะกี้เดี๋ยวตะกี้น้องแต่พี่ตกใจ
อ๋อ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวตะกี้น้องแต่พี่ตกใจนะรู้ตัวเปล่า
ผมทำอะไรให้อ่ะ
ตะกี้น้องมาจะ ตะกี้น้องมาไอใส่ไมค์ทำไม พี่จะสะดุ้งเลยตะกี้เนี่ยพี่ก็นึกว่าเสียงอะไรโอเค
ผม เราไม่เจอพลังงานนะครับแต่เราเจอเสียงพลังงานนะครับ
เราจะพบกับเสียงอะไรบางอย่างนะครับ โอ้มันช่างน่ากลัวมากเอ้ยน่าจะเป็นทางนี้ครับตามโอ้ยหลอนไปเองครับตะกี้พี่เห็นเสาเป็น
นะ
<laughs> ตะกี้พี่ตาลายครับผมโทษที เดี๋ยวนะ
อ่า
ตามมาครับตามมาติดๆครับรู้สึกว่า
ตามอยู่ครับตามอยู่ครับ
ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่มันยิ่งน่ากลัวเดี๋ยวใช้ไฟใช้กล้องอินฟราเรดแป๊บ
ทำไมไม่มีใครเข้าห้องเรามั่งเลยเหรอครับ
สงสัยด่านนี้มันคงจะหลอนเกินไปไม่มีใครกล้าเข้านะครับน้องครับ
พระเจ้ามากเลยครับ
สุดยอดไม่มีใครมากล้ามาที่นี่นอก ชาร์จไปชาร์จไปชาร์จไป ออกวิ่งวิ่งออกวิ่งออกไปก่อนวิ่งออกไปนี่เดี๋ยวทางไหนวะทางไหนวะทางนี้ไอ้มานำไปนำไป
วิ่งก่อน
นำไปเลยนำไปเลยนำไปเลยอย่าไปทางตันอย่าไปทางตันเตือนเอาไว้ก่อนอาที่โล่งๆไว้อาที่โล่งๆไว้
เออ เอ้ยเอ้ยเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยภาพหลอน
โอ้โห คือน้องครับเห็นแค่ตัวนะอันนี้เห็นแค่ตัวนะยังขนาดนี้
พี่
เฮ้ย
ผมเจอคนแรกเลยนะน่ะ
โหต่อมาพี่เจอลายที่สองโอ้มันวิ่งเข้ามาหาด้วย ทีแรกมันวิ่ง
เฮ้ย เมื่อกี้นี้มันวิ่งผ่านหน้าแวบหนึ่งครับ
ทีแรก เออใช่ทีแรกมันวิ่งผ่านทีแรกมันเหมือนจะทำท่ามันเหมือนจะเลยไปแต่มันย้อนกลับมาหาเรา โอ้ยแล้วจะไปต่อยังไงเนี่ยฮะ ไม่ใช่มัน
โอ้พระเจ้า
โอ้แล้วไม่ใช่ว่ามันดักอยู่แถวนี้เหรอ
เฮ้ยถ้ามันวิ่งตามเรามันก็ต้องมาอยู่ใกล้ๆแถวนี้สิครับ
อย่า เฮ้ย แน่นอนเพราะมันวิ่งไล่ตามเรา มันคงจะไม่ไปติดบั๊กที่ไหนนะ เดี๋ยวนะพี่คงจะจำทางได้อยู่ ก็ตามมาแล้วกันนะครับผม โอเคครับ
ครับ
เฮ้ยทางไหนเอ่ยทางโอเคไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ฮะ ฉายไฟแป๊บ ใช้กล้องอินฟราเรดนะฮะโอเคทางสะดวกครับ
ครับผม
โอเคไม่มีฮะไม่มี เรามาทางนี้
เฮ้ยแต่ว่าด่านนี้เขาให้ทำอะไรครับ
เอ๊ะมันเฮ้ย
เฮ้ยเสียง
<coughs> อันนี้ เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนมันเดิน เฮ้ยมาแล้วพี่มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไร
มันมาแล้ว
โอ้
มาแล้วมา
โอ้มาเป็นโคตรเลยมาเป็นโคตรเลยโอ้โห
ไหน
มากันทั้งโคตรเลย
อ้าวพี่อยู่ไหนอ่ะ
ตาย
เฮ้ย <laughs> ทางตัน
พี่ตายเพราะทางตันครับน้อง
พี่
เดี๋ยวพี่เข้าไป
ไม่เดินไปไหนแล้วเนี่ย
น้องจะเพิ่งไปไหนเดี๋ยวพี่เข้าไปช่วย อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งตายนะพี่กำลังเข้าไป
โอ้โหที่ทางกลับจำได้แม่นเลยครับโอ
อย่าเพิ่งตายนะ โอ้ยตะกี้เนี่ยมากัน
้
3-4 ตัว โอ้โหแบบโอ้โหพี่แบบติดมุมฮะพี่ติดมุมฮะแล้วมันมากันแบบ 3-4 ตัว เฮ้ยเสียวซ้าย
ระวังนะพี่
ทั้งซ้ายทั้งขวาแบบ เสียวสันหลังวาบเลยทีเดียว
ผมก็เป็นคน
ว้าว
อะไรพี่อะไร
โอ้ยโอ้ยเสียงกรี๊ดโอ้ยเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดโอ้โห
เสียงอีกแล้ว
มันอัด
หลอกหลอนตลอดเลย
แก้วหูเลยอ่ะ โอ้โหน้องครับแหมรู้สึกว่า พี่ชักจะไม่อยากเดินคนแรกเลยว่าจริง มันจะโดนคนแรกอะครับพี่ตายมารอบหนึ่งแล้วนะครับผม
เปลี่ยนด่านไหม
ต้องทำใจนะผม เจอคนแรกแต่ทำไมน้องไม่เห็นโดนอะไรเลยพี่โดนคนเดียวครับผม
จริงๆ เอาผมมีปืนไฟฟ้าเอ้ยมันมาแล้ว
ตามมาครับตามมาครับ ไอ้อยู่ไหนยายได้ออกไปออกไปว้าวเฮ้ยทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหนเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย วิ่งผ่านมาเฮ้ยพวกไปแล้วโอ้เย่พวกมันไปแล้วโอ้พวกเราไปแล้วไปเลยพวกไปเลย
เร็วเร็วเอาเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนออกมา เพื่อนเพื่อนเพื่อน มันจะทำอะไรมันจะทำอะไรเพื่อนเพื่อนมัน
ไปเลยเพื่อนไปเลยมีพวกเราเข้ามาครับอ้าวแต่คน
แต่ว่ามัน
ประเทศอะไรครับเนี่ย
พิมพ์ภาษาอะไรเนี่ย
อะไรของมึง อ้าวหาย
เอาปั๊บโอ้ทักทีไปเลยโอ้โหกูได้
เราสงสัย
เฮ้ยไอ
เราไม่ใช่คนประเทศเดียวกับเขานะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยน้องฮะตะกี้ จะฮะ
เฮ้ย
เสียงมาแล้ว จะจ๋าตะกี้เห็นเดินทางนั้นเลยทางนั้นเลย
กี้รู้สึกผมจะเห็นแขนมันบั๊กด้วยนะ
<laughs> แขนมันทะลุมาฮะ
อุ้ยเอง อุ้ย
นำไปเลยครับ ชัดไหมครับ ชัดไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
มันต้องอยู่ตรงนี้ <laughs> พี่เห็นมันเข้าไปบัก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตะกี้มากันต่อหน้าต่อตาโคตรพ่อโคตรแม่มากันโคตรเยอะเลย
เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มากันพร้อมหน้าเลยครับ
อุ้ย
<laughs> เปรตก็มีโอ้โห
เยอะ โอ้ย มาทุกสายพันธุ์
สุดยอดมาก
โอ้โห พยายามจะไปโอ้แล้วจะไปยังไงครับแม่งดักอยู่ตรงนี้ฮะ
ไหนอะ
ฮัลโหล
เฮ้ยหายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยหายเออเฮ้ยหาย
พลังงานจริงด้วย
เฮ้ย
มาแล้วก็ไป
มันหายไปแล้ว โอ้ยเฮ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 ้ยเห็นตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง
ไหน โอ้โอ้โอ้
เอ้ ยไอ้ตัว
โอ้ย
โอ้ยวู้วู้
ช่วยด้วยติด
วู้ วู้
ติดโอ้ยเอ้ย
เอาน้องน้องครับน้องครับน้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหนอ่ะ
You are dead เออ
อ้าวไปซะแล้วเร็วครับรีบเข้ามาครับก่อนที่ พี่จะโดนแดกครับผม ว้าวโอ้ ต่อหน้าต่อตาแล้วน้องรีบเข้ามาว้ายน้องรีบเข้ามาเลยน้องรีบเข้ามาเลย
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> สุดยอดมากเลยนะเฮ้ยมีห้องเอาเบสด้วยครับเข้าดีไหมครับ
โอ้ คือแบบต อนนี้ไม่กล้าไปไหนแล้วอะ ครับเราก็
ทำไม เข้ามาแล้วเสียงกรี๊ดมาเป็นอันดับต้นเลยครับ
<laughs> มันอยู่ใน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงดังขึ้นเสียงมันดังขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อะ
ตายได้ยังไง เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พี่ตายได้ยังไง เดี๋ยวนะ ตะกี้พี่น้องชนพี่พี่กระเด็นสูง แล้วพี่ล่วงลงมา พี่ตาย
อ๋อตายไปอ๋อตายเพราะความสูงเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยว มีอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวพี่เพิ่งรู้ มีอย่างนี้ด้วย
เฮ้ยผมกลัวไม่อยากสดเลยอะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนครับ รอพี่ก่อน
สดแล้วตายเลยอะ
โอ้เกม เอ้าเกมค้างแล้วชิบหาย ชิบหายแล้วเกมค้างมันค้างเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่ได้ยินเสียงตัวเองเดิน แต่ทำไมหน้าจอมันคือขึ้น you are dead
อ๋อผมเดินเปล่า
เนี่ย พี่กด
อ๋อ
เนี่ย พี่ได้ยินเสียงตัวเองเดิน ตอนที่พี่กด
อ้าว
แล้วน้องเห็นตัวพี่ไหม
ไม่เห็น
เฮ้ย แสดงว่า ชัดเลย บั๊กแล้ว มันบั๊กแล้ว เล่นมาไปถึงไหน ด่านนี้แม่งบั๊กแล้วครับท่านผู้ชมครับ
งั้น
เห็นไหมครับ